อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมา ไม่มีเวลามานานมากก็วันนี้มีเวลามาจับธนูแล้วตัวที่ทำไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นี่คือตัวผมก็คือจะให้เพื่อนนะครับเล่นทั้งหมดเลยนะทั้งตอนนี้นะครับมีคนถามมาว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือธนูหมัดและก็โนโฮนะครับถ้าว่างผมก็จะมาอัดคลิปให้วันนี้ก็มาวอธนูนะครับหลังจากเปิด G มานี่เพิ่งได้จับนะบอกเลยว่าวันนี้เดือดหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคก็ช่วงนี้สงกรานต์แล้วนะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยโอเคไปลุยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลืมยาอะไรปะวะโอเค มาเลยครับเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับมาดินี่ไงไปหนึ่งไหมอ่ะ ล่วงไปดิครับเรียบร้อยฮะมาดิครับ สวยจะจัดมาครับ มาดิมา นี่ไง5 ล้านเหรอยิงไปดิล่วงไปแล้วครับหนึ่งตัวนี่ไงล่วงไปแล้วครับพอมาขามมาดิน้องมาขามมาอีกหนึ่ง นี่ไงตัวล่วงไปก่อนแล้วครับมาโคตรเดือด วอลแวร์ไม่ล่วง 16,000 ล่วงไม่ล่วง 14,000 ล่วงไม่ล่วงติดลบ ล่วงไม่ล่วงไอ้สัตว์ไม่ล่วงมึงแข็งไปไหนวะไอ้สัตว์เอ้ย ล่วงไปดิเฮียล่วงไปแล้วครับผม นี่ไงสัตว์มาดิ หมัดล็อกหมัดล็อกไว้หมัดล็อกไว้ล่วงครับผมมา เดือดจัด บอกเลยนะว่าเดือดแน่นอนนะครับ ล่วงไปแล้วครับ นี่ไงว่าโอ้โหเฮียสัตว์แรงชิบหายนะครับ แรงจัดๆนะครับ สักครู่นะ มาดิครับก็มาดินี่ไงมาดิครับ ล่วงไปดิไม่ล่วงไอ้สติดลบ 23,000 ล่วงไปแล้ว นี่ไงล่วงไปดิไม่ล่วงก็ปล่อยแม่งแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเราเลาะนี่เราเดี๋ยวเราเดินนี่แถวนี้กดไม่ได้อะ กันไปล็อกตัวเพื่อนวะ มา มาดิ WKN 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 ล่วงไปแล้วครับ 23,000 โดนบัมมิโกะแล้วกูไอสัตว์เอ้ย ไม่เยี่ยมิโกะนี่ตัวปวดนี่ไงขอหน่อยละลายล็อกไว้สุดบะไลนี่ไงสัตว์พ่อมะขามล่วงไปดีไม่ล่วงกูล่วงไหมล่วงไม่ล่วงไอสัตว์กูล่วงเอง เดือดจัดจัดครับผม ทำไมบางคนถามทำไมผมถึงมาเล่นเซียน3นะก็ต้องบอกเลยว่าเซียน3เนี่ยนะครับคิดว่าเป็นคลาสที่อาชีพสมดุลที่สุดนะครับเล่นได้แทบทุกอาชีพเลยนะครับบอกเลยนะคลาสอื่นๆบางตัวมันจะเทพเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผมเลยมาเล่นเซียน3ก่อนแล้วกันนะครับแล้วในอนาคตจะล่วงไปแล้วครับมา นี่ไงมาดิ WKN มา นี่ไงล็อกหมัดหมัดหมัดล็อกหมัดล็อกล็อกให้ค้างล็อกล็อกล็อกไอสัตว์หมัดกูล่วงไอ้เหี้ย แม่งไม่แตกด้วยเหี้ย5 ล้านกู 17,000ไอ้เหี้ย26,000ไอ้สัตว์ล่วงไปดิ มาดิไปไหนพ่อหนุ่ม 47,000ครับผม อนาคตจะมีเซียน5ไหมจะไปเล่นเซียน5ไหมน่าจะไปนะครับนะคิดว่าน่าจะไปนะก็ดูตัวอยู่นะครับแต่ว่าก็คงไม่ลงเยอะแล้วล่ะนะครับ นี่ครับพอเซียน3หลายตัวจัดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือให้เพื่อนขับตลอดเลยเดี๋ยวผมจะไม่อยู่สงกรานต์นะ WKN มาดิครับเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวชัยนาทนะครับปีนี้นะครับอาจจะทำคลิปลงทิ้งไว้นะทำคลิปพวกตีประดงประดับไว้อยู่นะครับเดี๋ยวตั้งลงไว้ให้ละกันนะครับมาลูลาบี้ลูลาบี้ นี่ไงละลายเข้าไปพ่อหนุ่มละลายเข้าไปเขาเรียกว่าไปแล้วมิโกะกูล่วงไปอีกตัว 24,000วอลแวร์ไม่ล่วงมาดิ WKN เหรอถอยมาก่อนไอ้เชี่ยติดปรสิตอย่าพึ่งมึงยิงอะไรเนี่ยล็อกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนมันล็อกเรียบร้อยครับติดปรสิตโคตรเกลียดเลยนะคือปรสิตนี่ติดแล้วเลื่อนมันจะไม่เด้งนะครับ หัวร้อนว่ะ <laughs> เดือดจัดเลยเอ้ยคะแนนใกล้เคียงกันอยู่นะ มาครับผมมา เดี๋ยวเราไล่เกิดบ้านนะเล่นแดงไปเรื่อยไล่แดงไปเรื่อยนะครับ ยิงไปก่อนสาดไปก่อนนะเอ้ยเนี่ยทำไมตัวมันล็อกแปลกๆวะวันเนี้ย นะเมาส์กลางใช้ไม่ work เลยว่ะวันนี้มันแปลกๆว่ะ แม่งๆนะครับ โอเคมามีแล้วอ่ะแดงแล้ว แดงแล้วยิงไปก่อนหนึ่งตัวยิงไปก่อนเขาเรียกว่าสาดครับผมนะกระสาดกระสุนมาดิเดี๋ยวดูหลังก่อนเดี๋ยวดูหลังก่อนมาดิแพ้เขียนล่วงไปครับผมมาดิ5 ล้านตามมาพ่อหนุ่มไอ้สัตว์ตามมาหมัดล็อกหมัดล็อกไว้หมัดล็อกไว้หมัดกูหมัดกู นี่ไงหมัดกูล็อกไว้ล็อกไว้ให้สุดไอ้สัตว์ล่วงไม่ล่วงมึงจะแข่งไปไหน มาดิพ่อมาขามล่วงแล้วครับนี่ไง WKN ยังล่วงไปเลยครับ 22,000นะมาน้องมะขามน้องมะขามจ๋ามะขามไปแล้วครับผมล่วงไปแล้วครับนู3มาครับ นู3มาครับมันก็ปวดหัวนิดนึงอ่ะไอ้สัตว์ หมัดเหรอไอ้หมัดตัวนี้แหละชอบล็อกอ่ะนี่ไงล่วงไปแล้วครับผม สัตว์เอ้ย WKN ล่วงไปครับ 29,000นะครับนะ30,000ล่วงไปแล้วใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี่ไงไปดิมาหมุนอะไรพ่อโหนมหมุนทำไมไล่ครับเรามา เราบีบเรากดดันกลับบ้างมา เหี้ยเขาบีบบงฟ้าเราเยอะมากนะบอกเลยเราจะถึงเวลาเรากดดันกลับแล้วมาเดินไปไหนอะล่วงไปดิล้มทั้งยืนนะครับมา สัตว์ WKN WKN อย่าตาเอ้ยไอ้เหี้ยล็อกไม่ได้ล่วงไม่ล่วงไอ้สัตว์ไปไหนไอ้เหี้ยแล้วกูกระแทกมาอ่ะล่วงครับผม 29,000 ไม่รู้ damage งื้อหรือของผมนะ วอลแวร์นะวอลแวร์เดี๋ยวถอยก่อนเยอะเยอะเยอะ นี่ไงล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงกูล่วงเองนะไอ้สัตว์นี่ไงล่วงไปแล้วมันล่วงไปก่อนอย่าเพิ่งหมุนอ่ะหลบหลบหลบบอกแล้วหลบนะไอ้สัตว์ล่วงครับผม เดือดจัดจัดครับเซียน3นะครับนะ ใครที่ยังไม่รู้จะลงชั้นไหนก็เซียน3แนะนำเลยทั้งฝั่งอธรรมและธรรมะนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนเล่นได้หลากหลายอาชีพนะครับอ่ะล่วงครับพ่อมะขาม นี่ไง WKN ไอสัตว์แข็งชิบหายมึงทิมอะไรเนี่ยอย่าพึ่ง ไอ้เหี้ยไอ้ละเลยนินไม่โคตร OP เลยว่ะ นี่ไงสัตว์นะดิ นี่ไงกูยิงไกลๆเห็นไหมไม่เห็นหรอกนะแอบไม่เห็นไอ้เหี้ยหลบอ่ะไม่หลบมาล่วงไปแล้วครับผมน่าจะโดนงื้อนะ ล่วงไปแล้วครับวอลแวร์นะครับมา ไปไหนไก่นะไม่ยิงอ่ะไก่เราไม่เอาเราไล่เล่นนะหมัดล็อกหมัดล็อกล็อกตัวไหนเราใส่ตัวนั้นแค่นั้นเอง ล็อกตัวไหนเราใส่ตัวนั้นนะครับ ยิงดิยังไม่แดงนะยังไม่แดงขอนิดนึงขอนิดนึง ใกล้แดงแล้วไอสัตว์หลอดแดงไม่ขึ้นนะ แล้วตอนนี้ผมจับหมอไอ้นี่นะหมอ2ตัวนะคือตอนนี้ผมต้องคุมจอวอ3ตัวครับเพราะว่าไอหมอคู่รักโนโฮมันไม่ตื่นนะคนขับโนโฮยังนอนบ่ายเลย สัตว์เอ้ยโคตรเซ็งเลยถ้าโนโฮลงอีกตัวนี่เดือดกว่านี้แน่นอนนะโอ้โหเหี้ยวแหวโคตรแรงเลยปานมาเต็ม 35,000อ่ะเดือดจัดๆนะครับคะแนนก็หนีไม่เยอะนะยังไม่ฉีกเว้ย800ทันเด้ครับทันไหมวะ เนี่ยเดี๋ยวนี้มันฮิววงในนี้ไม่ได้แล้วเห็นปะมันต้องกดเกิดแล้วถึงจะฮิวได้นะซึ่งแม่งไม่ดีเลยต่อตัวเร่งแดงอะแล้วฝั่งเขาเหมือนซื้อมือมีตัวซับมาเล่นด้วยอะพวกมิโกะอะนะครับมิโกะนี่ไม่ต้องทำของครบนะคือมึงมายืนซับล่วงไปดิสัตว์นะครับนะยืนซับก็สุดแล้วนะครับมิโกะนะถ้าฝั่งเรามีมิโกะแจ่มมากนะครับพินอีกสักตัวแจ่มมากไอ้เหี้ยแต่คงฝันนะไม่เป็นไรเว้ยนี่เขาเรียกว่าแก๊งลูกธนูอ่ะรู้จักเปล่านี่แก๊งลูกธนูครับสามสหายหมัดหนึ่งมาดิ ไอ้มาสี่คนไอ้มาสี่คนเว้ยมาดิมาดิสัตว์มาดิสาดเข้าไปสาดกระสุนไอ้สัตว์พ่อมาขามาสาดกระสุนงื้อยื้อไว้งื้อยื้อไว้ งื้อโอ้โหเหี้ยตายหมดนี่ไงล่วงไปแล้วโดนงื้อไปแล้วครับไอ้เหี้ยไปเกาะบ้านอ่ะโดนแช่โดนหันแช่อย่างงี้ก็เสร็จเด นี่ไงล่วงไปก่อนหนึ่ง WKN WKN ไอ้เหี้ยหลบดีชิบหายนินเนี่ยนะครับ เราหลบดีจัดๆเลยหมัดล็อกหมัดล็อกไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย มานี่ไงแพ้เขียนสัตว์มาดิ นี่ไงโนโฮ 12,000ล่วงไปดิสัตว์ พ่อมาขามล้มต้องยืนครับ 25,000โอ้ยเดือดจัด ยิงปั้นก่อนนะโอเคได้อยู่ได้อยู่เดือดดีเดือดดียังพอไหวยังพอไหวตัวประมาณนี้ยังพอเล่นได้เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ครับนี่ไงเล่นได้อยู่นี่ไงแม่งไม่หลบหมัดล็อกหมัดล็อกไว้ หมัดมึงล็อกอย่างนั้นแหละล็อกไอ้เหี้ยกูโดนฝั่งนี้อะดิสัตว์มัวแต่จะไปเล่น5 ล้านไอ้เวรเลย ไม่ไหวว่ะ นะครับไม่เป็นไร ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับ อยู่35ตาย6พอได้นะพอได้อยู่ มาครับ นี่ไง 60,000 ล่วงไปดิพนมนี่ไงพอมะขาม นี่ไง WKN 26,000 ล่วงไปดิแพ้เขียน 14,000 ไม่ล่วง นี่ไงแพ้เขียนหลบนะครับอย่าเขียนได้แล้ว 30,000 ครับผม เดี๋ยวตีปั้นก่อนนะเอา buff ก่อนตีปั้นก่อนตีปั้นก่อนเอา buff เดือดว่ะ เอาเรื่องเลยอะแมตช์เนี้ย ถึงใจเลยอะครับผม ถึงใจเจ็บเลยอะนี่ครับนี่ฮะมาล็อกไปไว้ 30,000 ล่วงไปครับผมสัตว์ 34,000 ล่วงครับ ธนูล่วงไปครับ 22,000 ลูลาบี้ 8,000 ล่วงครับน่าจะติดปรสิตอยู่พอดีนะล่วงครับวอลแวร์ได้อยู่ได้อยู่นะครับนะพ่อมาขาม 40,000 ล่วงไปครับไม่รู้ damage งื้อหรือเปล่านะครับนะพอยิงคู่กันอยู่ 24,000 ล่วงครับอันเนี้ยนี่ไง 29,000 ล่วงครับหมัด2หมัด 12,000 หมัด 24,000 ล่วงไปดิอุ้ยเดือดจัดเว้ยนะครับนะโอ้โหวันนี้เดือดจัดๆเลยนะเปิดเพลงเล้าอย่างนี้ด้วยไอสัตว์โดนเฮียอะไรเนี่ยไอเฮียดูไอเฮียแม่งโนโฮมมายืนหลังกูตอนไหนวะ เพลงแม่งโคตรเดือดเลย มา เดี๋ยวเราเกิดบ้านก็ได้นะครับยังไม่แดงอะดินะครับไม่แดงเล่นยากนะถึงแดงไปก็โดนมิโกะลบนะครับมิโกะเขาใส่ซับจริงๆนะบอกเลยนะตัวเป็นตัวปัญหายหนึ่งตัวนะ 25,000 นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ครับมาครับนี่ครับผมมา มานี่ครับผมนี่ฮะมาดิครับก็มาดิครับ นี่ฮะมาดิ เดือดจัดจัดเลยเดือดจัดจัดเลย WKN ล่วงไม่ล่วง ล่วงไม่ล่วงไอ้สัตว์เอ้ยหมัดกูไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ยนี่ไง 37,000ล่วงไปดิสัตว์กระสุนสัตว์ พ่อมาขามล่วงไม่ล่วง พ่อมาขามล่วงไปก่อนแล้วครับ วอลแวร์ วอลแวร์วอลแวร์ไม่ล่วงครับวอลแวร์ไม่ล่วง วอลแวร์ล่วงไม่ล่วงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้โอ้โหยิงไม่เข้าเลยว่ะน่าจะแดงด้วยแล้วผมไม่แดงอะดิยิงวอลแวร์ไม่เข้าเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอา5 ล้านก่อนเลยนะงื้อโดนอยู่งื้อไปแล้วงื้อหลับไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เอ้ยมาดิพ่อมาขามมาไอ้นินนินล่วงครับโดนมอนซี่นะครับมิโกะบัฟอีกแล้วมิโกะมึนงงมึนงงแล้วแล้วแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยแม่งจัดอะ ไอ้เหี้ยแล้วดูถอยหลังไปโดนส้นตีนไปเนี่ยลูลาบี้ไปไหนลูลาบี้ไอ้เหี้ยไม่ล็อกแล้วไม่ยิงละ เอานี่เรายืนอยู่ธนู3นะอุ่นใจแพ้เขียน 38,000ไม่ล่วง แพ้เขียนไม่ล่วงมา ครับมา เดือดจัดๆเลย นี่ไงนี่ไงมาดิ เอ้ยจัดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไอ้เหี้ยกดผิดอ่ะมันอะวันเนี้ยมันใช้เมาส์กลางไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวผม buff แป๊บนึงนะ buff นูหมดนะ โอเคนะครับกดยาเลือดด้วยโอเคไปลุยต่อนะครับแพ้ไม่เป็นไรโอ้โหล่วงครับแพ้ไม่เป็นไรครับขอเดือดไว้ก่อนครับสนุกไว้ก่อนนะนี่ครับนะมาดิเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราไอ้เวนล่วงดิสัตว์ไม่ล่วงยังกูเล่นตัวนี้ก็ได้เอาตัวไอ้เหี้ยกูก็3ตัวถอย วอลแวร์ไปไหน 9,000 ไม่ล่วงไอ้เหี้ยนี่ไงพอมาขามล่วง 20,000 แพ้เขียนมา แพ้เขียนเหรอเอามาไอ้เหี้ยติดปอสิทธิ์ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ปั๊มมาดิเลือดอะ เวนจริงๆนะ เวนจริงๆเหี้ยก็เดือดเลยคะแนนฉีกแล้วทำฉีกแล้วเดือดจัดเลย เอาอะมันมากนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรบอกนะวอลแวร์ 22,000 เดินไปหน้าหงายมาครับปวกการันตี เหี้ยไม่ล่วงกูเดินหนีก่อนนะแพ้เขียนนะ 17,000 ไม่ล่วงครับผมยังไม่แดงนะยังไม่แดงเล่นยากแล้วกูก็น่าจะแดงไม่นานหรอกเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวแดงแป๊บเดียวก็หายแล้ว นะครับล่วงครับผมน่าล่วงอ่ะ สัตว์เอ้ยเดือดจัดเลยว่ะเอาว่ะเอาว่ะมันจัดเลย โคตรเดือด นี่เนี่ย WKN เข้าบ้านเข้าบ้านเหรอ 18,000 ล่วงไปตัวไอ้ธนูตัวนั้นนะล่วง WKN 16,000 ไม่ล่วงลุม มอนซี่ยิงไปแล้วครับผม สวยงามจัดจัด วอลแวร์ วอลแวร์วอลแวร์วอลแวร์ 10,000 วอลแวร์เยี่ยนถึกชิบหาย นิ่งด้วยนิ่งด้วยช่วยกันลุมช่วยลุมมอนซี่โอ้โหมอนซี่ 17,000 ล่วงครับผม สวยงามจัด โอเคเดี๋ยวเราไล่ผมคุมหมอ3นะเราลำบากมากนะครับ คนเล่นโนไม่ตื่นนะดิต้องเอาหมอโนมาด้วยนะครับนี่ไงล่วงไปแล้วครับล่วงไปก่อนนะ โอ้ยหมัดโดนหมัดโดนยับหมัดโดนยับไอสัตว์ หมัดโดนยับมาดิอย่าเพิ่งล็อกอ่ะล่วงไปเลยครับโดนงื้อนะครับนี่ไงล่วงไปครับ 32,000นะพอมาขามช่วยงื้อก่อนช่วยงื้อก่อน 26,000ล่วงครับผม มาดิวอลแวร์วอลแวร์วอลแวร์ 25,000ล่วงครับผมสัตว์เดือดจัด WKN เหลือกูตัวเดียวอย่าเพิ่งนะ 28,000ล่วงครับผมไอสัตว์เดือดว่ะ มาดิเหี้ยเอาว่ะเดือดจัดเลยแมตช์เนี้ย 29,000ล่วงครับ 29,000อ่ะเดี๋ยวตีปั้นก่อนนะ ขออนุญาตตีปั้นก่อนเฮ้ยโดนว่ะเพื่อนเราโดนเอาไอ้เหี้ยลมทั้งยืนไปแล้วใส่ก่อนมอนซี่มอนซี่ไปไหนมอนซี่ลากตีนมาทำไม มอนซี่ลากตีนมาทำไมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนเองไหมเนี่ยไอ้สัตว์กูว่าแล้วกูโดนเองไหมมาดิสัตว์มาดิมาดิ ล่วงไปดิ 34,000แล้วก็มิโกะก็ล่วงกับผมมาเดือดจัดวอแววอแวไปไหนวอแวไปไหน นี่ไงโอ้โหล่วงไปเลยครับแพ้เขียน ล็อกไม่ได้ว่ะยิงไม่ได้อะวอแวช่วยกันลุมช่วยกันลุม ไปไหนอะพ่อหนุ่มไปไหน อันนี้ยืนกันนี่เขาเรียกว่าแก๊งธนูแก๊งธนูครับผม นี่ไงวอแวร์สัตว์วอแวร์ไม่ล่วงเดี๋ยวกูล่วงเองไหมอย่า16,000ไม่ล่วงกูถอยไปละงือกูไปละสัตว์เลยอย่าพึ่งนะสุดเป็นไรสุดเป็นไรล็อกหน่อยไอ้เหี้ยล็อกหน่อยดิเวนเอ้ย ล่วงไปแล้วครับ28,000ครับผมลูลาบี้ลูลาบี้โอ้โหโดนนูว่ะนะหนูซ้อนวอแวร์โนโฮเดือดจัดเลย โอ้ยแมตช์นี้เดือดจัดจัดนะครับโอ้โหธรรมะลงเยอะวันนี้นิดนึงนะโอ้จบไปซะเลย โอเคนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดือดมากนะคิว66ตาย10นะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคอมเมนต์ให้ผมดูบ้างนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับเดือดจัดสวัสดีครับ